เมื่อเจ้าสาวคนใหม่ต้องแต่งงานกับพ่อผัว แต่เพียง10 วันหลังจากนั้นทุกอย่างกลับกลายเป็นฝันร้าย บ้านหลังใหญ่ที่ดูหรูหราซ่อนความลับอันน่าสะพรึงไว้ในเงามืด เสียงกระซิบกลิ่นคาวและเงาร่างที่ไม่เคยหายไป ความจริงที่ถูกเปิดเผยจะทำให้คุณขนลุกจนลืมหายใจ ลูกสะใภ้สาวชื่อ น้ำฟ้า เพิ่งเข้ามาเป็นสะใภ้ในบ้านใหญ่หลังนี้ งานแต่งผ่านไปเพียง10 วัน แต่ความรู้สึกแปลกประหลาดกลับคืบคลานเข้ามาในใจ บ้านหลังนี้ใหญ่โต เงียบสงัดในยามค่ำคืน ผนังหนาทึบ แสงไฟสลัวจากโคมเก่าติดผนัง ทำให้ทุกห้องดูน่าขนลุก น้ำฟ้าพยายามปรับตัว เธอบอกกับตัวเองว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ทุกคืนเธอมักสะดุ้งตื่น ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินผ่านหน้าห้อง กลิ่นยาสูบติดลอยมากับลม กลิ่นเดียวกับที่พ่อผัวชอบสูบ คืนหนึ่ง น้ำฟ้าเปิดประตูออกมาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว แสงไฟจากทางเดินยาวทอดตัวลงไปสุดปลายโถง ที่นั่นเธอเห็นเงาร่างสูงใหญ่ยืนหันหลังให้ หัวใจของเธอเต้นแรง เหงื่อเย็นซึมออกมาตามแผ่นหลัง เธอกำมือแน่นจนเล็บกดลงบนผิว ร่างนั้นหันกลับมา เป็นพ่อผัวของเธอ แววตาคมกริบ ริมฝีปากยกยิ้มแปลกประหลาด น้ำฟ้า เธอรู้ความจริงหรือยัง เสียงทุ้มต่ำแฝงด้วยความเย็นชา เธอถอยหลัง แต่ฝ่าเท้ากลับเหยียบลงบนพื้นไม้ที่ดังเอียด ความเงียบในบ้านยิ่งกดดัน ราวกับผนังทั้งสี่ด้านขยับเข้ามาใกล้ สายตาของเขาไม่ละไปไหน เหมือนรู้ว่าเธอเจอสิ่งที่ไม่ควรรับรู้ บนมือพ่อผัว เขาถือกล่องเล็กๆที่เปื้อนคราบบางอย่าง กลิ่นคาวโลหะลอยมาตีจมูกน้ำฟ้า ขาของเธอสั่น หัวใจเต้นถี่ สมองพร่ามัวด้วยความกลัว แล้วเสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หู ความลับของครอบครัวนี้ไม่มีใครออกไปเล่าได้ อยากให้ผมเขียนต่อไปเรื่อยๆจนถึงจุดพีคสุดช็อกเลยไหมครับ ดวงตาของน้ำฟ้าขยายกว้าง เธอหอบหายใจแรงเหมือนอากาศรอบตัวหายไปหมด ความเย็นซึมเข้ากระดูก ร่างกายเหมือนถูกตรึงให้นิ่งอยู่กับที่ เสียงหัวเราะเบาๆของพ่อผัวดังสะท้อนในทางเดิน เสียงนั้นหนาและแหบพร่า ก้องในหูของน้ำฟ้าจนแทบคลั่ง เธอพยายามจะวิ่งหนี แต่ขากลับไร้เรี่ยวแรง ฝ่าเท้าเหมือนติดแน่นกับพื้นไม้ที่เย็นเฉียบ สายตานั้นยังจับจ้อง เหมือนกำลังมองทะลุเข้าไปในหัวใจของเธอ ทุกก้าวที่เขาเดินเข้ามา พื้นไม้ใต้เท้าดังเอียดอาดเป็นจังหวะสม่ำเสมอ10 วันแล้ว เสียงเขาเอ่ยขึ้นช้าๆเธอคงเริ่มสงสัยว่าทำไมในบ้านนี้ไม่มีใครพูดถึงแม่ของสามีเธอเลย หัวใจของน้ำฟ้าเหมือนถูกบีบ เธอเคยถามเรื่องนั้นกับสามี แต่เขากลับเลี่ยงทุกครั้ง เพียงบอกว่าแม่ตายไปนานแล้ว ไม่มีใครอยากพูดถึง กล่องเล็กในมือพ่อผัวถูกยกขึ้น ฝาไม้เก่าถูกเปิดออก แสงสลัวสะท้อนให้เห็นข้างใน มีแหวนทองเปื้อนคราบแห้งสีน้ำตาลเข้ม และผ้าผืนเล็กขาดรุ่งริ่ง น้ำฟ้าแทบหยุดหายใจ กลิ่นคาวที่แรงขึ้นทำให้คลื่นไส้ เธอยกมือขึ้นปิดปาก แต่สายตายังคงจับจ้องสิ่งนั้น พ่อผัวยิ้มเย็น นี่คือของที่เหลืออยู่จากเธอ เสียงต่ำกระซิบชิดใบหู แม่ของเขาไม่ได้หายไปไหน เธอยังอยู่ในบ้านนี้อยู่ใกล้มากกว่าที่เธอคิด สายลมวูบหนึ่งพัดผ่าน เปลวไฟจากโคมแกว่งไหว เงาทั้งหมดในทางเดินบิดเบี้ยวไปมา บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก น้ำฟ้าสั่นสะท้าน ในอกเต็มไปด้วยคำถามและความกลัว เธออยากกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ พ่อผัวก้าวเข้าใกล้อีกก้าว กลิ่นบุหรี่และกลิ่นคาวผสมกันจนแสบจมูก เขายกกล่องขึ้นมาอยู่ตรงหน้าเธอ แววตานั้นแข็งกระด้างและเต็มไปด้วยความลับที่น่าสะพรึง น้ำฟ้าได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากข้างหลัง เหมือนประตูไม้เก่าค่อยๆเปิดออกเอง เสียงนั้นชวนขนลุกจนสันหลังแข็งทื่อ เธอหันขวับไป ในเงามืดมีร่างหนึ่งยืนอยู่ เงาเงียบงัน ไม่ไหวติง แต่เหมือนกำลังจ้องเธออยู่เช่นกัน ให้ผมดำเนินต่อไปจนถึงการเปิดเผยสุดช็อกเลยไหมครับ น้ำฟ้าแทบล้มทั้งยืน สายตาเธอจับไปที่เงามืดนั้น ร่างเงาสูงโปร่งยืนนิ่ง ไม่มีเสียงหายใจ ไม่มีการขยับ แต่บรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาล เธอก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แผ่นหลังชนเข้ากับผนังเย็นเยียบ ความกลัวแล่นพล่านไปทั่วร่าง ปลายนิ้วชาเหมือนเลือดหยุดไหล เสียงประตูไม้เก่ากระรอบแกรบ ดังยาวนานเหมือนมีใครตั้งใจดึงช้าๆ จนบานประตูเปิดกว้างออก แสงไฟสลัวจากโถงทางเดินส่องเข้าไปในห้องนั้น เผยให้เห็นผ้าม่านสีซีดที่ปลิวไหวเบาๆ พ่อผัวหันหน้าตามสายตาของเธอ ดวงตาของเขาเป็นประกายวาววับ ริมฝีปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มแปลกประหลาด เห็นแล้วใช่ไหมน้ำฟ้า เธอกำลังมองอยู่ เสียงทุ้มต่ำของเขาแทรกเข้าไปในโสตประสาท จนทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นอีกหลายเท่า เธอกัดฟันแน่นพยายามไม่ปล่อยเสียงร้องออกมา ในเงามืดหลังม่าน มีอะไรบางอย่างขยับ ผ้าม่านที่ปลิวไหวเหมือนมีมือใครดึง ร่างเงาค่อยๆก้าวออกมา ช้าและหนักหน่วง น้ำฟ้าตัวแข็ง ดวงตาแทบจะไม่กระพริบ ความเย็นแล่นจากสันหลังขึ้นไปถึงท้ายทอย เหงื่อไหลซึมออกจากหน้าผาก ทุกสัมผัสรอบตัวเหมือนหายไปหมด เหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นรัว เงานั้นก้าวออกมาอีก แสงไฟจากโคมส่องให้เห็นโครงหน้าเลือนราง เป็นผู้หญิงผมยาวรุงรัง เสื้อผ้าขาดวิ่น ผิวซีดจนเกือบขาวโพลน น้ำฟ้าอ้าปาก แต่เสียงไม่ออก เพราะใบหน้านั้นชัดเจนขึ้นทุกที เป็นใบหน้าที่เธอเคยเห็น บนรูปเก่าที่แขวนอยู่ในห้องสามี แม่ของเขา ริมฝีปากซีดจางของร่างนั้น ขยับเบาๆ แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา เพียงแค่การขยับช้าๆของกล้ามเนื้อใบหน้า ก็ทำให้น้ำฟ้ารู้สึกเหมือนโลกกำลังถล่มลง พ่อผัวหัวเราะเสียงต่ำ เสียงหัวเราะนั้นหนาและหนัก ดังสะท้อนก้องไปทั่วโถง เธอไม่เคยจากไปหรอกน้ำฟ้า เธออยู่กับฉันมาตลอด และตอนนี้เธอกำลังยินดีที่ได้เจอเธอ เงาหญิงคนนั้นหยุดนิ่งตรงหน้าห้อง แววตาว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความเศร้าหมอง น้ำฟ้ารู้สึกถึงกลิ่นเน่าบางอย่างลอยมาตามลม กลิ่นที่ทำให้กระเพาะเธอปั่นป่วน จนแทบอาเจียนออกมา ในห้องที่เปิดออกนั้น แสงไฟส่องให้เห็นเสาไม้เก่าๆ มีร่องรอยเล็บข่วนยาวเป็นทาง เหมือนใครบางคนพยายามหนีออกมา แต่ไม่เคยสำเร็จ น้ำฟ้าตัวสั่นไม่หยุด สายตากวาดมองไปทั่ว แล้วเธอก็เห็น ตรงมุมห้องมีร่องรอยคราบดำแห้งกรัง กระจายเต็มพื้นไม้ พ่อผัวก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าของเขาหนักและมั่นคง10 วันก็พอแล้วที่เธอจะรู้ความจริง เขาก้มลงกระซิบใกล้หู คนที่เธอแต่งงานด้วยไม่ใช่คนเดียวที่เป็นสามีของเธออีกต่อไป อยากให้ผมเล่าต่อไปจนถึงฉากที่ความลับทั้งหมดถูกเปิดเผยแบบชัดเจนเลยไหมครับ ดวงตาของน้ำฟ้าเบิกกว้าง คำพูดของพ่อผัวสะท้อนก้องในหัว ราวกับเสียงระฆังที่ตีซ้ำๆจนหัวใจสั่นสะท้าน ไม่ใช่คนเดียวที่เป็นสามีของเธอหมายความว่าอะไร น้ำฟ้าพึมพำเสียงสั่น ริมฝีปากแห้งผาก ลำคอแสบเหมือนกลืนเศษแก้วลงไป พ่อผัวหัวเราะเบาๆ ดวงตาคมกริบเต็มไปด้วยความบิดเบี้ยว เขายกกล่องเล็กๆที่ถืออยู่ วางลงบนโต๊ะไม้เก่าเสียงดัง ปัง ฝาเปิดออกจนหมด ข้างในไม่ได้มีเพียงแหวนทองและผ้าขาด แต่ยังมีกระดูกชิ้นเล็กๆสีขาวหม่น เรียงกันอย่างไร้ระเบียบ กลิ่นคาวปนกลิ่นเน่าโชยขึ้นมาทันที น้ำฟ้าปิดปากแทบไม่ทัน น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ขาสั่นจนแทบล้ม พ่อผัวก้าวเข้ามาใกล้ น้ำเสียงของเขาแผ่วต่ำแต่ก้องในโสตประสาท ผู้หญิงที่เธอเห็นตรงนั้นไม่ใช่แค่เงา แต่เป็นวิญญาณที่ยังผูกพันอยู่กับบ้านหลังนี้ เธอคือแม่ของเขา และครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นของฉัน คำพูดนั้นเย็นเยือก เหมือนน้ำแข็งที่กดลงบนหัวใจน้ำฟ้า โลกทั้งใบหมุนคว้าง ความจริงอันบิดเบี้ยวกำลังเปิดเผยทีละน้อย ร่างเงาของผู้หญิงตรงประตู ก้าวเข้ามาอีก แสงไฟสลัวส่องให้เห็นรอยช้ำรอบลำคอ ดวงตาขาวขุ่นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ริมฝีปากยังคงขยับ คราวนี้มีเสียงเล็ดลอดออกมาเบาๆหนีไป เสียงนั้นสั่นเครือ เหมือนกระซิบผ่านลมหนาว แต่มันดังชัดเจนพอที่จะทำให้หัวใจน้ำฟ้าหล่นวูบ พ่อผัวหันขวับไปทางร่างนั้น แววตาเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราด เธอไม่มีสิทธิ์สั่งใครทั้งนั้น เธอตายไปแล้ว และสิ่งที่เหลือคือฉันกับเธอน้ำฟ้า เขาหันกลับมามอง แววตาหนักแน่นเหมือนเหยื่อที่ถูกล่า มือหนาเหยียดเข้ามาจับแขนน้ำฟ้าแน่น แรงบีบรัดจนเธอเจ็บแปลบ น้ำฟ้าสะบัดสุดแรง เสียงกรีดร้องหลุดออกมาจนก้องสะท้อนทั่วโถง แต่ไม่มีใครตอบกลับ บ้านทั้งหลังเงียบงัน มีเพียงเสียงฝีเท้าและเสียงลมหายใจหนักหน่วงของพ่อผัว เธอวิ่งถอยหลังไปจนเกือบชนเสาไม้ แล้วพลันเหลือบไปเห็นบางอย่างในห้องมืด โต๊ะไม้เล็กๆวางอยู่ตรงมุม บนโต๊ะนั้นมีรูปถ่ายเก่า กรอบไม้แตกหักครึ่งหนึ่ง ในรูปคือสามีของเธอสมัยยังเป็นเด็ก เขายืนอยู่ข้างแม่ แต่ที่น่าขนลุกคือมือของพ่อผัววางโอบอยู่บนบ่าของทั้งคู่ สายตาในรูปแข็งกระด้าง เหมือนกำลังประกาศความเป็นเจ้าของ น้ำฟ้าสั่นสะท้าน ความจริงเริ่มปะติดปะต่อ เสียงแม่ที่ตายไปกระซิบว่า หนีไป คำพูดบิดเบี้ยวของพ่อผัวที่ว่าไม่ใช่คนเดียวที่เป็นสามีของเธอ ทุกอย่างโยงเข้าหากัน ร่างเงาผู้หญิงก้าวออกมาจนถึงกลางโถง ทันใดนั้นโคมไฟบนเพดานแกว่งแรง เปลวไฟส่องกระทบใบหน้าเธอชัดเจน แววตาว่างเปล่าเต็มไปด้วยน้ำตา เลือดสีดำแห้งกรังไหลเป็นทางจากปาก น้ำฟ้ากรีดร้องสุดเสียง โลกทั้งใบเหมือนแตกสลาย เธอรู้แล้วว่า สิ่งที่รอเธออยู่ในบ้านหลังนี้ ไม่ใช่แค่ความลับธรรมดา แต่มันคือพันธนาการอันวิปลาสที่ผูกเธอเข้ากับความตายของแม่สามี อยากให้ผมเล่าต่อไปจนถึงฉากที่น้ำฟ้าพยายามหาทางหนีออกจากบ้านและความจริงถูกเปิดเผยทั้งหมดไหมครับ เสียงกรีดร้องของน้ำฟ้า สะท้อนก้องไปทั่วทั้งบ้านเก่า ทว่าไม่มีเสียงตอบกลับจากใคร ไม่มีเพื่อนบ้านไม่มีสามี มีเพียงความเงียบอันหนักอึ้ง กับสายลมเย็นที่พัดผ่านหน้าต่างเก่าๆน้ำฟ้าวิ่งถอยหลังอย่างไร้ทิศทาง ฝ่าเท้ากระแทกพื้นไม้ที่เปียกชื้น เสียงฝีเท้าของพ่อผัวดังตามหลังมา หนักแน่นมั่นคงไม่รีบร้อน เหมือนนักล่าที่มั่นใจว่าเหยื่อหนีไม่พ้น ดวงตาของน้ำฟ้าเหลือบไปทางหน้าต่าง แต่กรอบไม้เก่าเต็มไปด้วยตะปูสนิม กระจกหนาทึบถูกปิดตาย ไม่มีทางออก หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุอก เสียงโลหิตสูบฉีดดังในหู ขาสั่นแต่สมองบังคับให้วิ่งต่อไป เธอพุ่งเข้าห้องหนึ่งที่อยู่ปลายโถง ประตูไม้เก่าดังเอียดอาร์ตเมื่อปิดลง น้ำฟ้ารีบดันกลอน แล้วพิงหลังแนบกับบานประตู พยายามกดเสียงหอบหายใจให้เบาที่สุด แต่ทันใดนั้น เธอสัมผัสได้ถึงกลิ่นเน่าแรงลอยอบอวน กลิ่นนั้นหนาและแสบจมูก เหมือนเนื้อที่ถูกทิ้งไว้เน่านานหลายปี น้ำฟ้าหันไปมองรอบห้อง แสงจันทร์ลอดผ่านช่องไม้แตกบนเพดาน ส่องลงมาให้เห็น บนผนังเต็มไปด้วยรูปถ่ายเก่า เป็นรูปแม่สามีในหลายช่วงชีวิต ตั้งแต่สาววัยรุ่นจนถึงวัยผู้ใหญ่ แต่รูปทุกใบถูกขีดฆ่าใบหน้า ด้วยรอยมีดคมๆ เส้นลึกจนกระดาษฉีกขาด ตรงกลางห้อง มีหีบไม้ใบใหญ่ ฝาเปิดแง้มไว้เล็กน้อย ภายในมืดสนิท แต่กลิ่นคาวแรงที่สุดมาจากตรงนั้น น้ำฟ้าเดินถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนจุกอก ทันใดนั้นบานประตูถูกกระแทกอย่างแรง เสียงดังสนั่นจนฝุ่นปลิวว่อน พ่อผัวกำลังพยายามพังเข้ามา น้ำฟ้าตกใจจนแทบล้ม เธอกวาดตามองหาที่ซ่อน แล้วสายตาก็หยุดที่หีบไม้กลางห้อง ถึงแม้มันเต็มไปด้วยกลิ่นเน่า แต่ก็เป็นที่เดียวที่จะหลบได้ทันเวลา เธอกัดฟัน แล้วรีบเปิดฝาหีบออก เสียงบานไม้เสียดสีกันดังสนั่น กลิ่นเน่าแรงจนแสบคอ แต่น้ำฟ้ายังพาตัวเองลงไปในความมืดนั้น ภายในหีบเย็นเฉียบ ผิวหนังของเธอสัมผัสบางอย่างที่แข็งและเปราะ เธอเอื้อมมือไปแตะ และแทบหยุดหายใจ มันคือกะโหลกมนุษย์ เสียงกระดูกกระทบกันเบาๆ ดังในความมืด ร่างของเธอถูกกดทับด้วยชิ้นกระดูกนับสิบ ทั้งซี่โครงแขนขา และเศษผ้าที่ขาดวิ่นเปื้อนคราบดำ น้ำตาของน้ำฟ้าไหลพราก ร่างกายสั่นเทิม หัวใจเหมือนกำลังจะแตกออก เสียงประตูถูกถีบพัง ไม้แตกหักดังสนั่น พ่อผัวก้าวเข้ามา เงาร่างสูงใหญ่ทาบทับทั่วทั้งห้อง สายตาของเขากวาดมองอย่างช้าๆ ริมฝีปากของเขายกขึ้นเป็นรอยยิ้มพึงพอใจ น้ำฟ้าเธอเลือกที่จะอยู่ในนั้นเอง หีบนั้นคือหลุมศพของคนที่เคยขัดขืนฉัน เสียงหัวเราะต่ำและหนา ดังสะท้อนก้องไปทั่วห้องมืด น้ำฟ้าตัวสั่น หัวใจจมลงสู่ห้วงลึกแห่งความสิ้นหวัง เธอรู้แล้วว่า ความลับของบ้านหลังนี้ ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของแม่สามี แต่คือการหายตัวไปของผู้หญิงอีกหลายคน ทุกคนถูกเก็บไว้ในหีบเดียวกับเธอ อยากให้ผมเล่าต่อไปจนถึงฉากที่น้ำฟ้าพยายามหาทางหนีและความจริงทั้งหมดถูกเปิดโปงอย่างสมบูรณ์เลยไหมครับ เสียงหัวเราะของพ่อผัวก้องกังวานในห้องมืด มันดังสะท้อนผนังไม้จนเหมือนมาจากทุกทิศทาง น้ำฟ้าซุกกายอยู่ในหีบไม้ ร่างกายถูกห่อหุ้มด้วยกระดูกที่เย็นแข็ง กลิ่นคาวและกลิ่นเน่าแรงจนคลื่นไส้พุ่งขึ้นคอ แต่เธอกัดฟันกลั้นเสียงสะอื้น ไม่ยอมให้แม้แต่เสียงหายใจเล็ดลอดออกมา พ่อผัวก้าวช้าๆรอบห้อง ฝีเท้าหนักและมั่นคง กลิ่นมันแรงใช่ไหมน้ำฟ้า เสียงของเขาลากยาว เหมือนกำลังสนุกกับการทรมานจิตใจเธอ ทุกคนที่เข้ามาในบ้านนี้จบลงในหีบนั้นทั้งสิ้น น้ำฟ้าตัวแข็งทื่อ เลือดสูบฉีดแรงจนหูอื้อ เธอรู้ว่าถ้าอยู่นิ่งเกินไป ไม่ต่างจากการถูกฝังทั้งเป็น เธอหายใจเข้าออกช้าๆ พยายามควบคุมสติ ปลายนิ้วมือคลำหาฝาหีบ เธอเจอรอยแตกเล็กๆ พอจะสอดนิ้วออกไปได้ เธอกดแรงจนไม้ผุฉีกออก เสียงแตกเบาๆดังขึ้น หัวใจน้ำฟ้าเต้นแรง กลัวว่าเขาจะได้ยิน แต่พ่อผัวกลับหัวเราะ เสียงหัวเราะต่ำๆแทรกด้วยถ้อยคำ เธอจะไม่มีวันหนีได้ บ้านหลังนี้คือคุก และฉันคือผู้คุม ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังมาจากโถงด้านนอก เสียงฝีเท้าหนักเหมือนคนหลายคน ตามด้วยเสียงผู้ชายตะโกนเรียก พ่อ พ่ออยู่ไหน น้ำฟ้าตาเบิกกว้าง นั่นคือเสียงของสามีเธอ พ่อผัวชะงัก แววตาคมกริบหันไปทางประตูห้อง เขาขบกรามแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยโทสะ ไม่ใช่เวลานี้มันยังไม่ควรกลับมา น้ำฟ้าได้ยินทุกถ้อยคำชัดเจน เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม นี่คือโอกาสเดียวที่จะรอด เธอผลักฝาหีบแตกออกอีก แรงกว่าเดิม เสียงไม้แตกดัง ปัง พ่อผัวหันกลับมาทันที สายตาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เขาพุ่งเข้ามาที่หีบ แต่น้ำฟ้ากระโจนออกมาในจังหวะนั้น ร่างเธอกระแทกพื้นไม้เสียงดัง เจ็บแปลบไปทั่วร่าง แต่เธอฝืนพยุงตัวขึ้นวิ่งสุดแรง เลือดไหลจากขาที่ถลอก เหงื่อผสมกับน้ำตา ลมหายใจหอบแรงเหมือนจะขาดใจ พ่อผัวคำรามลั่น หนีไม่รอดหรอกน้ำฟ้า เสียงฝีเท้าหนักกระแทกพื้นตามมาติดๆ เธอพุ่งไปที่โถงกลางบ้าน ในความสลัว เธอเห็นสามียืนอยู่ปลายบันได เขามองมาด้วยความตกใจ น้ำฟ้า เกิดอะไรขึ้น เธอพยายามตะโกน แต่เสียงแทบไม่ออก น้ำตาไหลพราก เธอยกมือชี้ไปทางพ่อของเขา ที่กำลังวิ่งตามมาอย่างบ้าคลั่ง สามีรีบวิ่งเข้ามา แต่พ่อผัวก้าวขึ้นบันไดอีกฝั่ง แววตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง แกไม่เคยรู้อะไรเลยลูกชาย ความจริงที่แกไม่อยากฟัง ฉันจะบอกเองคืนนี้ เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงกลางคืน บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน เปลวไฟในโคมแกว่งแรง เงาบิดเบี้ยวไปทั่วผนัง น้ำฟ้ารู้แล้วว่า ความลับที่แท้จริงกำลังจะถูกเปิดเผย และมันอาจทำลายชีวิตของทุกคนในบ้านนี้ อยากให้ผมเล่าต่อจนถึงตอนที่พ่อผัวสารภาพทุกความจริงต่อหน้าลูกชายและน้ำฟ้าไหมครับ โถงบ้านเก่ากลางค่ำคืน เต็มไปด้วยเสียงฝีเท้าเสียงหอบหายใจและเสียงสายฟ้าที่ฟาดเปรี้ยงเป็นระยะ น้ำฟ้ายืนสั่นสะท้าน สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง สามีของเธอรีบโผล่เข้ามาประคอง น้ำฟ้าเกิดอะไรขึ้น พ่อผัวก้าวลงมาช้าๆจากบันได แววตาคมกริบวาววับในเงาไฟ ไม่ต้องถามเธอหรอกลูก ฉันจะบอกเองว่าในบ้านนี้เกิดอะไรขึ้น เสียงของเขาหนักและเย็น ทุกคำเหมือนมีดที่กรีดลึกลงในจิตใจ แม่ของแกไม่ได้ตายจากไป เธอถูกขังอยู่ในบ้านนี้โดยฉันเอง และทุกผู้หญิงที่พยายามหนีจากฉัน ก็ถูกเก็บอยู่ในหีบใบเดียวกับที่น้ำฟ้าเพิ่งเห็น คำสารภาพทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง สามีตัวแข็งทื่อดวงตาเบิกกว้าง ภาพในความทรงจำพลันถามโถมกลับมา เสียงร้องไห้ที่เคยได้ยินในวัยเด็ก เงามืดที่เคลื่อนไหวในยามค่ำคืน ทั้งหมดคือความจริงที่ถูกปิดบัง พ่อทำไม เสียงลูกชายสั่นเครือ ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา พ่อผัวหัวเราะแหบพร่า เพราะเธอทุกคนคือของฉัน ไม่มีใครพรากไปได้ แม้แต่แกเอง ในจังหวะนั้นเอง ประตูบ้านถูกผลักกระแทก เพื่อนบ้านหลายคนพร้อมเจ้าหน้าที่ที่สามีเรียกมาก่อนกลับเข้ามา รีบกรูเข้ามาท่ามกลางเสียงฟ้าผ่า พ่อผัวหันขวับ สีหน้าบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยโทสะ เขาตะโกนลั่นไม่มีใครจับฉันได้ แล้วคว้ามีดขึ้นมาจากโต๊ะไม้ แต่ทันใดนั้น สายลมแรงพัดโหม เปลวไฟในโคมดับพรึบ และร่างผู้หญิงผมยาวซีดเผือด ก้าวออกมาจากเงามืดอีกครั้ง เธอคือแม่ที่จากไปนาน ดวงตาว่างเปล่า ริมฝีปากขยับช้าๆ เปล่งเสียงสะท้อนก้องไปทั่วห้อง พอแล้วปล่อยพวกเขาไป พ่อผัวหน้าถอดสี มือที่ถือมีดสั่น เหมือนกำลังถูกสะกดด้วยสายตาของวิญญาณ เสียงฟ้าฟาดครั้งสุดท้ายสว่างจ้า ร่างของพ่อผัวทรุดลงกับพื้น มีดหลุดจากมือ เขาเงยหน้ามองขึ้นไป แล้วสายตาก็ดับวูบไปพร้อมร่างไร้เรี่ยวแรง ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง น้ำฟ้าทรุดตัวลงร้องไห้ในอ้อมกอดสามี เจ้าหน้าที่รีบเข้ามาควบคุมสถานการณ์ แต่สิ่งที่ทุกคนไม่มีวันลืม คือเงาร่างผู้หญิงที่ค่อยๆเลือนหายไปตรงบันไดบ้าน รอยยิ้มเศร้าๆปรากฏบนใบหน้า ก่อนจะจางหายไปกับสายลม น้ำฟ้าหลับตาลงทั้งน้ำตา ในใจภาวนาให้วิญญาณนั้นได้พักผ่อนเสียที บ้านเก่าหลังนั้น เงียบสงัดลงอย่างถาวร และความลับสุดช็อกของครอบครัว ถูกปิดฉากลงตลอดกาล